เชิญยิน จงภูมิใจ ในกางเขนคริสตัง ชีวิตและจิตพลังยอมไหลหลั่งมาจากกางเขน โอ้องค์พระบิดาโปรดทรงเมตตาแก่ข้าไทย ที่กราบทูลจริงใจวอนพระทัยโปรดสดับฟัง จงภูมิใจ ในกางเขนคริสตัง ชีวิตและจิตพลังยอมไหลหลั่งมาจากกางเขน
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อเราจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาปดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงดลใจข้าพเจ้าทั้งหลายให้เริ่มประกอบกิจการงานและทรงช่วยให้กิจการนั้นดำเนินไปด้วยดี เพื่องานทุกอย่างของข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้เริ่มต้นโดยพระองค์และจบลงโดยพระองค์เช่นเดียวกันด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราชเป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ โมเสสกล่าวกับประชาชนว่า จงฟังเถิดในวันนี้ข้าพเจ้ากำลังเสนอให้ท่านเลือกชีวิตหรือความตาย เลือกความดีหรือความชั่ว ข้าพเจ้าจึงสั่งท่านในวันนี้ให้รักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน และเดินตามวิถีทางของพระองค์ ปฏิบัติตามบทบัญญัติ ข้อกำหนดและกฎเกณฑ์ของพระองค์ แล้วท่านจะมีชีวิตและทวีจำนวนขึ้น องค์พระเป็นเจ้าพระเจ้าของท่านจะทรงอวยพรท่าน ในแผ่นดินที่ท่านกำลังจะเข้าไปครอบครอง แต่ถ้าท่านเปลี่ยนใจไปจากพระองค์ ไม่ยอมเชื่อฟังพระองค์ แต่ยอมกราบไหว้รับใช้เทพเจ้าอื่น ข้าพเจ้าขอบอกท่านในวันนี้ว่า ท่านจะต้องพินาศอย่างแน่นอน ท่านจะไม่มีชีวิตยืนยาวในแผ่นดินที่ท่านกำลังข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปครอบครอง ในวันนี้ข้าพเจ้าขอเรียกฟ้าดินมาเป็นพยานต่อหน้าท่าน ข้าพเจ้าเสนอให้ท่านเลือกชีวิตหรือความตาย เลือกคำอวยพรหรือคำสาปแช่ง ท่านจงเลือกชีวิตเถิด เพื่อท่านและบุตรหลานของท่านจะมีชีวิต รักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์ และซื่อสัตย์ต่อพระองค์ เพราะพระองค์ผู้เดียวประทานชีวิตแก่ท่าน ทรงบันดาลให้ท่านอาศัยอยู่นานในแผ่นดินที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสาบานไว้ว่าจะประทานให้แก่บรรพบุรุษของท่าน คืออับราฮัม อิสอัค และยาโคบ พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ผู้ชอบธรรมย่อมเป็นสุข เขาไม่เดินตามคำแนะนำของคนชั่ว ไม่ยืนในทางของคนบาป ไม่นั่งร่วมกับคนชอบเยาะเยาะเย้ยผู้อื่น แต่ชื่นชมในธรรมบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า ท่องบทธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งวันทั้งคืน เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เขาเป็นเหมือนต้นไม้ปลูกไว้ริมลำธาร ออกผลตามฤดูกาล ใบเขียวสดไม่เหี่ยวแห้ง เขาคิดจะทำการใดก็สำเร็จทุกประการ เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
ส่วนคนชั่วไม่เป็นเช่นนั้นเลย เขาเป็นเหมือนแกลบซึ่งลมพัดกระจัดกระจายไป องค์พระเป็นเจ้าทรงคุ้มครองทางของผู้ชอบธรรม แต่ทางของคนชั่วจะพินาศ เชิญรับ
ทุกคนที่เกรงกลัวองค์พระเจ้า ย่อมเป็นผู้มีความสุข
เชิญยืน
ขอสรรเสริญเยินยอพระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
พระเยซูเจ้าตรัสว่าจงกลับใจเถิด เพราะอาณาจักรสวรรค์อยู่ใกล้แล้ว
ขอสรรเสริญเยินยอพระองค์ ราชาธิราชผู้ทรงเกียรตินิรันดร
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่าบุตรแห่งมนุษย์จะต้องรับทรมานเป็นอันมากจะถูกบรรดาผู้อาวุโสมหาสมณะและธรรมาจารย์ปฏิเสธไม่ยอมรับและจะถูกประหารชีวิตแต่จะกลับคืนชีพในวันที่สาม หลังจากนั้นพระองค์ตรัสกับทุกคนว่าถ้าผู้ใดอยากติดตามเราก็จงเลิกนึกถึงตนเองแบกไม้กางเขนของตนทุกวันและติดตามเราผู้ใดใคร่รักษาชีวิตผู้นั้นจะสูญเสียชีวิตแต่ถ้าผู้ใดเสียชีวิตเพราะเราผู้นั้นจะรักษาชีวิตได้ มนุษย์จะได้ประโยชน์ใดในการที่ได้โลกทั้งโลกเป็นกำไรแต่ต้องเสียชีวิตและพินาศไป พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เจริญเถิด ครับวันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่เราได้ดำเนิน อยู่ในเทศกาลมหาพจน์เมื่อวานวันพุธรับเท่าวันเวลาก็รวดเร็วเราเพิ่งฉลองคริสต์มาสมาสักเดือนกว่าๆแล้วเราเข้าสู่โหมดของการบำเพ็ญพจน์การที่เราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างเข้มข้น เมื่อวานพระสันตะปาปาฟรังซิสก็เตือนสอนในมิสซาพุธรับเท่าของพระองค์ว่าชีวิตของเรา ต้องมีสองมิติก็คือมิติต่อพระเจ้าเราต้องไต่ตองต่อพระเจ้าและมิติกับเพื่อนมนุษย์ที่เราต้องเสียสละต่อตนเองและต่อเพื่อนมนุษย์ พระวาจาพระเจ้าวันนี้ก็นำทางเราในบทอ่านแรกหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ พูดถึงกฎเกณฑ์พูดถึงชีวิตและความตาย คำถามง่ายๆที่ถามเราจะเลือกชีวิตหรือความตายแน่นอนเราตอบง่ายๆเราก็เลือกชีวิต แต่การที่จะมีชีวิตจริงๆต้องเป็นเราที่ปฏิบัติ การเลือกเป็นเพียงวาจาแต่สิ่งที่เราปฏิบัติสำคัญถ้าเราเลือกชีวิตก็ต้องปฏิบัติตามที่พระสอน อีกประโยคนึงที่โมเสสบอกกับเราก็คือถ้าท่าน อยากมีชีวิตท่านจะต้องรักและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ สังเกตว่าคำว่ารักมาก่อนคำว่ากฎเกณฑ์ หมายความว่ากฎเกณฑ์เป็นแค่ตัวช่วย แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำเราทำเพราะรัก เวลาที่ถามว่าอยากมีชีวิตหรืออยากตาย สิ่งที่เราคิด ในการกลัวตายก็คือต้องมาสิ่งที่ต้องมาก่อนการกลัวตายคือเราอยากรัก เราอยากมีชีวิตเพราะเราทำดีเพราะรักพระเจ้ามากกว่าเราทำดีเพราะเรากลัวโดนลงโทษกลัวตาย ฉะนั้นประเด็นสำคัญประเด็นแรกก็คือ เรามีชีวิตเราอยากมีชีวิตเพราะว่าเรารักพระเราทำความดีเราเสียสละในเทศกาลมหาพจน์เพราะว่าเรารักพระและรักคนรอบข้างเราเลยอยากทำดี และเราก็อยากมีชีวิตนิรันดรกับพระ เราจึงพยายามดำเนินชีวิตและทำตามกฎเกณฑ์ต่างๆซึ่งเป็นตัวช่วย พระวรสารพระเยซูเจ้าก็บอกกับเราในคำที่เราได้ยินบ่อยๆ และประโยคที่สำคัญก็คือถ้าท่าน ใครจะรักษาชีวิตท่านจะสูญเสียชีวิตนั้น แต่ถ้าใครที่เสียสละชีวิตของตนเพราะเห็นแก่ องค์พระเยซูเจ้าผู้นั้นจะรักษาชีวิตไว้ได้ นั่นก็คือบางทีเราเห็นถ้อยคำที่ได้ยินบ่อยๆเวลาเรายิ่งให้เรายิ่งได้รับ บางทีการให้เหมือนเหมือนเสียไปแต่ปรากฏว่าเราก็รับรู้ว่าเรายิ่งให้ความดีความรักเรายิ่งได้รับความรักตอบแทนเรายิ่งได้สิ่งต่างๆตอบแทนเข้ามา ฉะนั้นขอพระวาจาพระเจ้าและการที่เราได้มาร่วมบูชามิสซาและระลึกถึงความรักของพระทำให้เรานั้นไต่ตองชีวิตและดำเนินชีวิตตลอดเทศกาลมหาพจน์ยังมีความสุขด้วยการเสียสละด้วยการดำเนินชีวิตด้วยความอดทนอย่างแท้จริง ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลจากแผ่นดินและน้ำพักแรงของมนุษย์และจะเป็นเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเป็นเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าเป็นนี้ พี่น้องจงภาวนาขอพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระกรุณาทอดพระเนตรสักการบูชาที่ข้าพเจ้าทั้งหลายนำมาถวายมายังพระแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์เพื่อสักการบูชานี้จะช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้ได้รับการอภัยบาปและถวายพระเกียรติแด่พระนามของพระองค์ด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหนเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นพระองค์ทรงกำหนดเวลาพิเศษให้บรรดาบุตรของพระองค์ตัดกิเลสชำระจิตใจให้บริสุทธิ์รู้จักใช้สิ่งอนิจจังในโลกนี้อย่างถูกต้องโดยมีใจจดจ่อกับสมบัติอันถาวรในโลกหน้า ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์ผ่าไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เป็นเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมาชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์ และคณะสงฆ์ได้เถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าและบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาคณะสาวกนักบุญทุกท่าน บุญญาราศีนิโคลัสบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสต์เจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จะเป็นที่สักการะและอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายพ้นภยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
ขอพระกาย ข้าแต่พระเยซูคริสต์ นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับของประทานจากสวรรค์นำพระพรมาให้แล้ว วอนขอพระองค์โปรดให้ของประทานนี้เป็นบ่อเกิด ให้ได้รับการอภัยบาปและความรอดพ้นตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงสอนข้าพเจ้าทั้งหลายให้รู้จักหนทางชีวิตนิรันดรแล้ว โปรดทรงช่วยให้เดินตามหนทางนี้ไปพบพระองค์ผู้ทรงเป็นความสว่างไม่รู้จักสิ้นสุดด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหนังสือเพลงหน้าสี่สี่หนึ่ง บนไม้กางเขนข้าเห็นพระองค์ทรงพลีชนเพื่อเรา ลูกทำบาปหยาบช้ามัวเมา ลูกแสนเศร้าเราใจ ดีคือรอยระลึกถึงองค์ผู้ทรงพลีชนชีพไว้ เพื่อชาวเรารอดพ้นความตายอยู่ไกลพระองค์ทรงธรรม พระโลหิตท่วมท้นกายา ทรมานเหลือล้ น น้ำแทนมงกุฎท่านสุทน จนถึงเขากันว่า นี่คือรอยระลึกถึงองค์ผู้ทรงพลีชนชีพไว้ เพื่อชาวเรารอดพ้นความตายอยู่ไกลพระองค์ทรงธรรม